ครับ ตอนนี้อยู่กับผม nine-sai-free นะครับ ตอนนี้คือผมอัดไอ้นี้ไม่ทันเลยคือเปิดเรื่องมามันบอกว่าสงครามโลกครั้งที่หนึ่งสงครามโลกครั้งที่สอง ก็มีค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะ เขาก็บอกเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับสงครามโลกครั้งที่หนึ่งสงครามโลกครั้งที่สอง ผมก็เฉยๆนะเพราะว่าผมรู้เรื่องค่อนข้างจะเยอะแล้ว โอ้โหโอ้โห โอ้โห โอ้โหใครมันจะไปอ่านนั้นวะเนี่ย โอ้โห เอาข้ามข้ามต่อไป เหมือนเขาจะให้เวลาเราอ่านนะครับ อ๋อข้ามไปสิ เอ่อเอ่อฮะฮะฮะ สงครามโลก โบราณ เออ เกมใหม่แล้วก็โบราณ ผมเลือกโบราณก็แล้วกันอะ เอ่อ บัน สงคราม บัลลังก์ อะไรวะเนี่ย What is that? เกมใหม่ โหมดที่ผ่านมาการสร้างแคมเปญเก็บเกมเก่า โอ้ โอ้ไอ้นี่ นี่คือผมจะต้องเริ่มจาก เกมอะไรกันเลย ไหน What the hell is that? เออช่างมาเถอะพวกเราย้ายเกมไปอีกเกมกันเนาะ โอเค ผมย้ายมาเกมการ์ดรถถังนะ อะไรวะเนี่ย เออ ช่างมาเถอะ อะไรวะเนี่ย เร็วสิเร็วสิเข้าเกม เอ๊ะมันมาแล้ว อะไรวะเนี่ย อันนี้จะเป็นเกมการ์ดรถถังผมจำได้แต่เหมือนมันจะอัปเดตไปค่อนข้างจะเยอะเลยนะ เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะจะก้าวไม่หนีเอ๊ะยิงมันให้ตายไอ้แม่นี่ไง นี่ไงนี่ไงยิงมันให้ตายเลยเสียงเน่ามากนะ อะไรวะเนี่ย ฮะ ผมจำได้นะ มันไม่มีให้จัดทัพอย่างนี้ แล้วก็ มันไม่มีขนาดนี้ไม่ใช่เหรอ อะไรวะเนี่ย อะ มันคืออะไร ข้างล่างผมไม่รู้นะว่ามันคืออะไร นี่เนี่ย อ้าว แค่นี้โอเค แต่ทหารฝ่ายเยอรมันมาแล้ว Attack Attacking เสียบาร์บีคิวแล้วปิ้ง มันเหมือนจะบังคับเลยทุกคน เหมือนผมจะต้องทำตามใจของมันอย่างเดียวเลย ฮะ โอ้โห โอ้โห เรื่องมากจัง เจ้านี่ อ๋อ ผมเข้าใจแล้ว อยากให้อัพเลยนักหนา ผมว่าเกมนี้ค่อนข้างจะเรื่องมากคูณสองนะ ดูจากการกดของผมก็แล้วกันนะ ว่าผมแบบดูเดือดเลือดพล่านเนี่ยมันจะแค่ไหน อันนี้ก็จำการตรงนี้ อ่ะ Attack Easy มีปืนใหญ่ของเยอรมันแล้ว เออ ไม่ต้องมาสอน เป็นไปแล้ว ผมจะเอาแบบเต็มพิกัดเลยนะ กูก็บูด เออ กูก็บูด อะไรวะเนี่ย อ๋อ อันนี้ก็เหมือนเป็นการสุ่มแรนดอมนะ เอ๊ะ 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 เงียบเงียบกันเลยนี้ เริ่มกันเลย เอาไป เอาไป แล้วก็เตรียม โอเค ต่อสู้ อะไรวะเนี่ย เออผมไม่รู้ว่ามันคืออะไรอะโห easy มาก victory แบบ easy GG หัวกะโหลก อะไรวะผมก็ยังงงๆกับเกมนี้หน่อยนะ อังกฤษให้มาทำไมตั้งสามตัว What is that? เออ มันใส่เครื่องแบบได้ด้วย หอยอะ อ่ะจะออก อ๋อ ผมสามารถใส่อะไรให้มันก็ได้สิเนาะ ไม่ต้องใส่กระสุน อันนี้เราก็ใส่ เออ โอ้โห นี่มันยังโดนขนาดนี้ ผมขอเอาทหารราบเยอรมัน ไม่ได้ มันใส่อะไรเพิ่มไม่ได้แล้ววะ อันนี้ก็โอเคเพิ่มไปแล้วก็เพิ่มมาอีก strong strong เกิด strong strong อะไรคือ strong วะ ถามหน่อยอะไรคือ strong วะเพื่อน นี่คือผมไปฟาร์มชุดเกราะมาจากไหนบ้านตีเหตาลายขนาดนี้นะ มีของสหภาพโซเวียตแล้วก็เยอรมัน ช่างมันเถอะ โอเค เกมนี้ไม่ค่อยมีอะไรมาก ก็นอกจากยิงไปเรื่อยๆ แล้วก็ มันออกยังไงวะ โอเค อะไรวะเนี่ย แล้วก็ จริงด้วย unlock Z Z Z ให้ทำอะไรต่อ ฮะ นี่มันวอลผ่าหรืออะไรวะเนี่ยนะฮะ โอ้โห โอ้โห ฟรี โอ้ ผมก็ปวดหัวกับเกมเกมนี้เหมือนกันนะ เล่นยากจังอะ โอ้โห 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 อะไรวะเนี่ย อะไรอะ มันบังคับผมอย่างเดียวเลยทุกคน ฟรีอะ ได้เกมบังคับให้ฉันเติม ฉันจะเลิกเล่นเกมนี้ อ๋อ เฮ้ย จะออกไป battle อ่ะ โอ้โห นี่ผมอยู่เยอรมันเหรอวะเนี่ย ไอ้สีแดงๆคือฝ่ายรัสเซียนะทุกคน ไอ้สีแดงนี่ไง เดี๋ยว ไอ้สีแดงๆอะมันคือฝ่ายสหภาพโซเวียต ส่วนไอ้ฝ่ายสีเขียวมันคือเยอรมัน อะไรวะเนี่ย ฝ่ายตรงข้ามคือเยอรมัน What? เออ รู้ เยอรมันแพ้สงครามโลก เอ้ย ใครๆก็รู้กันว่าเยอรมันแพ้สงครามโลกครั้งที่สอง ญี่ปุ่นก็ได้ Attack เออ รู้แล้ววันยกพลขึ้นบกที่นอร์มังดีอะ ยกพลขึ้นบกที่นอร์มังดี สัมพันธมิตรรวมตัวกันเพื่อโจมตีชายหาดนอร์มังดีที่เยอรมัน เร็ว จะเล่นเกม ไม่ได้มารอ โอ้ โคตรต่างกันลิบลับเลย Easy Easy GG เบิร์ดกะโหลก เอาเป็นว่าผมเล่นแค่ครั้งนี้ครั้งเดียวก็ เตรียมกดออกเลย เตรียมกดออกกันนะ เงี้ย โอ้ ฝ่ายสหภาพโซเวียต ไซโยเยนะ บอมมัน Attacking ปิ้ว ปิ้ว กลายเป็นโกบูด เด้ๆ อีดี เอ๊ะ อี ยังไง ยังไง โอเค ฝ่ายศัตรูก็ พละกำลังไม่เท่าไหร่หรอก <laughs> โอเคช่างมันเถอะโมคงไม่มีพลังความสามารถเท่ากับเราหรอก กลายเป็นโค้คันไปซะ ผมก็เล่นๆไปจนจบแค่ครั้งเดียวครั้งเดียวก็จบไปถึงด่านบอสตรงเนี้ยผมก็พอละ ว่าผม โหลดเกมนี้มาเล่นเล่นๆเฉยๆ กลายเป็นโค้บูดไปซะ เรียบร้อยครับ เดี๋ยว จะเอามาทำเป็นอะไร โอ้โห พลังการลบมันน่าจะดูเดือดเลือดพล่านแน่ๆเลย โอเคเอาเป็นว่า ก็จบด่านนี้แล้วก็น่าจะพอแล้วนะ สวัสดีครับคุณผู้กองเยอรมัน โอ้ ชนะ 100% ดูจากลักษณะการยิงและการโจมตีก็แตกต่างกันลิบลับแล้ว เฮ้ย ไม่เอาสิลูก เอาจริงดิค้างเลยเหรอ เฮ้ย เอาเป็นว่าจบคลิปเพียงเท่านี้ดีกว่า จบคลิป ก็คลิปนี้ก็ไม่มีเท่านี้แล้วไม่ต้องมาให้เล่นแล้วนะ พอ ไม่เล่นแล้ว คนจะพัก เออ รู้ไอ้ชาวดิวโดนจับตัวไปแล้วก็ถูกปลดปล่อย รู้ อ่านสงครามมาเยอะ ไม่รู้ ในหัวเนี่ยมีแต่เรื่องสงคราม มันดูจน <laughs> มันถึงขั้นออกมาจากเกมเลยเหรอ กรุงเบอร์กรุงมอสโก ฮะช่างมันเถอะ บ๊ายบายคลิปนี้ก็เป็นเท่านี้ครับบ๊ายบายสวัสดีครับ นี่คืออะไร ฮะ ถ้ามันอะไรวะ มันอะไรของมันวะนั่นน่ะ รถถังตาโปน รถถังตาโปนเหรอวะน่ะ เอาเป็นว่าช่างมันเถอะ ยิงเคลียร์ 35 power โอ้โห ไอ้นี่น่าจะโกงสุดแล้วแหละ น่ากลัวแล้วน่าเกลียดสุดด้วยเพราะมันยิงแรง ก็คลิปนี้ก็มีมาเท่านี้แหละครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ เพราะว่าทำไมผมถึงปิดคลิปเร็วจัง เพราะว่า ขี้เกียจเล่นแล้ว แล้วก็ช่วยมีผู้ติดตามเพิ่มอีกสองคนด้วยนะ จะถึง 100 ซับแล้ว เออ ช่วยติดตามด้วย อีกสองคนจะถึง 100 ซับแล้ว เย่ ช่วยติดตามด้วยนะ please โอเค คลิปนี้ก็มีมาให้ครับ ครับ จบคลิป.